ได้แลเห็นเด่นชัดใครศัตรูไม่หวังอยู่ใต้ตีนจนสิ้นใจนิติพรเสน่ห์สังคมคนชื่อบุ้งจุดหมายมุ่งยุติธรรมจำได้ไหมตอนพูดดีมีเหตุผลไม่สนใจเพราะปากไว้มันจัดยัดตารางเรื่องของแฟรงค์ตะวันไม่นานนี้สิทธิเสรีถนนไข่ใช้ได้บ้างทำไมหรือถือสิทธิ์ปิดกั้นทางเป็นตัวอย่างผู้ใหญ่ไร้เมตตามงคลธีรโคตรโพสเฟซบุ๊กถูกขังคุกห้าสิบปีถูกชี้หน้าไม่จงรักชี้นำย่ำศรัทธาถูกกล่าวหาอาฆาตราชภัยก็เอาเถิดหากจะตาฟ้าลิขิต จะแผงฤทธิ์อัปรีจะขี้ใส่จะบอกฟ้าอย่าระยำทำเกินไปฟ้าจันไหลย่อมไหลค่าต่ำกว่าตีน
นกนี่น้อยบินบนท้องฟ้าสอหาหนทางแห่งเสรี เราเป็นคนหากโดนย่ำดีชีวิตไม่เพียงหนเดียว จะไม่ยอมให้ใครเหนียวหลังให้คนรุ่นหลังต้องเดินเดียวได้ จะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาเอามันไป หัวใจของเราเสรี จะแสดง ให้เทวดาบนฟ้านั้นเป็นพยาน ฉันจะสู้เพื่ออุดมการณ์สุดท้าย อยู่บนพื้นดิน แต่ยังน้อยก็ทำให้รู้ตัวคือ ก็มีหัวใจ ไม่ยอมรับทุกโชคชะตาที่ใจที่ใจ แต่ชีวิตมีสิทธิ์สลายลงใจทำลายฉันไป หาเส้นทางใจที่ไกลแสนไกล
ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา
<laughs> จะแสดงให้เทวดาบนฟ้านั้นเป็นพยาน ฉันจะสู้ อุดมการณ์สุดท้าย
ไปต่อไปเลยบอกแล้วบอกแล้วไปเลย
แม้เลือดหยดลงพื้น แต่อย่างน้อยก็ทำให้รู้ คนอย่างฉันก็มีหัวใจ ไม่ยอมทำทุกโชคชะตาที่ใครขีดไว้ หากชีวิตนี้สิ้นสลายให้ลม ร้ายนำพาฉันไป สู่จุดหมาย หมายที่ไกลแสนไกล หัวใจของเราเสรี ผู้ที่สู้ที่หายที่ตายจาก เขาได้ฝากข้อคิดเป็นปัญหา ชวนสังเกตเจ้าเล่ห์เทวกา ที่บอกว่าเราต่างเท่ากัน แค่จะพูดความจริงสิ่งที่เห็น ไม่เป็นข้อคิดไม่ติดขัด รับไม่ได้อย่างแรง เจ็บข้าฟันลิ้น โทษ ถึงอย่างไรใจสู้ไม่รู้ ตายร้อยเกิดพันนั่นวิถี ก็คิดว่าสักวัน ดี สู้ทุกเมื่อเพื่อเสรีที่ถูกทำ เพียงเท่านี้ที่ทำได้ ไม่ยิ่งใหญ่งดงามตาม ทำด้วยใจรบหลู่ปรีพลัง ชีวิตยังอยู่สู้ต่อไป เดินอย่าคาดจากว่าฝันให้มันจบ สยบศัตรูผู้ลุกไล่
เมื่อกี้หนูลืมบอกลุงดอนให้อยู่ไว้ก่อนค่ะไว้ก่อน
อย่าเป็นฟ้าสีทองของไทย แม้เส้นชัยจะไกลเกินจะเดินเดียว นี่ไงเพื่อนตรงนี้เรามีเพื่อน ที่เชือดเฉือนเชือนใจแค่ดู
อันนี้เป็นชุดเซอร์ไพรส์
กี่ร้าวรานกี่ทุกคนแค่คนเดียว ยังก็เกี่ยวแน่นหนัก ในหลักการ